อยู่กัน
บ่บ่บ่ได้ยินแต่
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี
ว่ามันจะเพิ่งห้องเพิ่งเขา
เอฟซีเบิร์ดทุกท่าน
สบายดีพี่น้อง
คือจะว่าเห็นตุ้ยเสือแดงๆไผวะเขาว่าคิดว่าตะบ่าวคือจะว่าตะบ่าวไม่งมหอยว่ะ
โอ้บ่มาจะเชื่ออยากให้
โอ้ สวัสดีพี่น้อง <laughs> บอกกันเจ็ดเก่าเจ็ดเด้อพี่น้องเอ้ย เกี่ยวเข่านะแซงพี่น้อง
อันแรกจังห้องมาพี่มาพี่นั่น โอ
ทีนี้เงาะเลยบ่ปากน้ำไหลห้องบ่มาจักเทื่อ
้ เออ เออ สนี่งอกละเด้หัน
ก็ชีว่ายังเหลือน้อยเดียวหนึ่งก็เลย
ลงไปเกี่ยวลงไปเกี่ยวเฮี้ยงกันกับสนี่พุ่นพระสิไหวกว่ากัน
ไปกินดาบจะตอน
<laughs>
จักเดือนเลยไอคิว
อืม
ห้าเดือนปลาย
ได้สิเอ่ยรู้ไอ้เนาะ
ไม่รู้ไอ้ได้
ว่าเท่าแต่ตั้งแต่หันหากันยังหนาเต็มจุลูไปตะแพงอยู่แท้
ก็ต่ำๆจะได้แม่เพิ่นเอายืดนะแข่งมันจะใหญ่จ้ะ
อืม แข่งขาใหญ่ใหญ่
ตายว่าผู้
อืม
เบาเตี้ยว่าเบาเตี้ยตาตีบว่ะ
เออ <laughs> ได้เราเห็นนั่นแบบว่ามีคนเกี่ยวไว้เน่เนาะ เราก็สิลำเบิ่งบ่ยาย
ยายก็สินางแยงเบิ่ง
ซำนี่นั่นมื้ออื่นแล้วบ่ยายนี่แล้วบ่ซำนี่มื้ออื่น
อันนั้นอันไหนนี่
อือ
แล้วอยู่แล้ว
เออ
แล้วยามมื้อเช้า
อืม
พาเขาเกี่ยวได้
อืม
จะหน่อยสิลงเกี่ยวพี่น้องเอ้ย
จังหน่อยเพิ่นสิลงเกี่ยวเพิ่นนั่งซะเมื่อยก่อน
เจ็บท้อง
มักมักตาลเฮ็ดเส้นบ่
บ่เจ็บนั่นแหละเจ็บพก
อันนั้น
อ
เหี่ยว
อันนั้นก็ได้มัน
ืม เพิ่นไปตรวจพี่น้องเอ้ยพกเหนียวอักเสบ
คอยเห็นอันว่า แรงบาดบากค่ะ
อืม
เราเป็นนิ้ว
โอ
เรากินอันน้ำมะพร้าวกับหินสมได้
้ อืมแม่นแม่น
อันพวกเป็นนิ้วดีได้
อืม
เราว่าปีปีละเถื่อไปปาด
อืม
มันเป็นเลยเป็นเขาไปปาดออกไปปาดออก
เศร้า
อืม
แล้วมันเป็นอีกเรา
อืม
เรากินอันตะกี้เราว่าที่ไปปาดปีน
อืม
เรากินเราของเจ้าโบชีบายบายเบิ่งป่า จนแข็ง
อืม อืม
ผมอีบิวอย่าคือเล็กสี
น้องบิว เออ
เล็กซี่ได้กี่ข้าเจ้าหัว
ต้องซาดูดูไหมเห็นบ่นางแก้ม
เกี่ยวให้นี่แล้วสิพาไปคุดจิหล่อดอกยาอุ้ย
หากะสิเห็นซุเพิ่นเนาะ
ลืมซื้อน้องเดือน
เออ
เอ๊ะ
อืม
เห็นแต่ย่ามมันเนาะ ยามคน เป็นวัดอีก
งูได้ลูกปล่อยมันผูกมันได้
อืม
นะก็ได้อีก
มาแล้วบ่าวตายนะ
มาแล้ว
ยังบ่มาอยู่บ่ นี่เนาะ
มันก็ใจเย็นไปจะบอกปาก ปากกี
จักแหล้ว โอ้สนีเกี่ยวว่าว่ากับน้องลิง
มันพอด มัก
สนีกับน้องลิงนี่แข่งกันบ่เนาะคือไวแท้เนาะ ผู้น้องลิงก็สิก้อขาสนีแหละพุ่น พุ่น
โอ้ยพระเอกมากเลย ยังวะ
มันไป
เออ
นะ
ไปไปนะเกี่ยวนั่นนั่น
บ่เห็นหน้าเห็นตาแต่ดนเลยเนาะ
เกี่ยวนั่น
บ่ได้ ไปทางไหนก็มีแต่หย่างเงี้ย สบายดีพี่น้อง <laughs> บ่บอกกันเจอกันเด้อพี่น้อง เกี่ยวข้าวนาแซงพี่น้องเอ้ย
อืม
ยังบ่ทันได้แล้วแต่ก็เออเริ่มมอๆเลยแหละ
อื
หอมเลยแหละ
ม
นี่สิเหละ
มอมอแล้วแหละพะนะ
เพราะว่าโตโตที่ว่าใหญ่ๆเนี่ยเฮาก็เออเก็บเกี่ยว
นี่แล้วเลยนี่แล้ว
โตเต็งตัวนี้ถือว่าตัวนี้ก็ยังเหลือสองอันทางขึ้นนั่นก็คล้ายๆแน่มันมันก็บ่หลายปานใด
อืม
เกือบจากแล้วเลยแหละคันสำนั้นฮะ
อืม
นี่หมว
สิเครื่องนั่นนี่เกี่ยวข้าวเดียวนี่
สิลงเกี่ยวเลยเด้อพอน้องบิวสิลงแล้วพี่น้องเอ้ยคู่กันกับสนีเพิ่นเพิ่นเพิ่น
ไว้อีหลีเนาะ สงสัยมีผู้มาซอยแล้วจึงไหว
อ่าพุ่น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 
เออ
นี่นี่จะเคยไทยเลย
เอ้
เห็นไปเกี่ยวไปเกี่ยวมีผู้มาซอย
ยไปไปซอยกันนี่ไปไป
มีผู้มาซอยเห็นผ้าเกี่ยวแล้ว
เอ้โอ้
อืม
พอน้องบิวมาเลย
ปั๊บโลด มาได้เข้ามาฮะ
อ่าแต่เฮ้ย
บอกกันเจอกันเด้อพี่น้องพอน้องบิวอยู่บ้านดงขมึงพี่น้องเพิ่นมาซอยเกี่ยวข้าวมานี่เกี่ยวข้าวนาแซง
เขาไปเกี่ยวใกล้ๆกันพูนเว้ากันนะก็เดียวนี่
โอ้ยอันนี้ริมแดง แล้วเองเป็นอะไร
พอน้องวิวกับสนีถามข่าวข่าวกันพี่น้องเอ้ยมาเยี่ยมยามบางจากบ่ได้เห็นโดนเนาะ
บ่บ่ได้เพิ่นก็บ่ได้มาแต่โดนเลยแหละพี่น้อง <laughs> เฮาก็มามาแต่เฮ็ดเวียกก่อสร้างก็
แม่น
ปะส่งไว้เพิ่น อันน่ะเอาแอลเอาน่ะเขาให้แป้งให้เนาะใส่บ่ได้
ว้า ยป๋าแต่ส่งไว้ก็พอใจแล้วเอ้
เห็นได้ส่งกระดิ่งมีแหง
ย แมนแมนเฮ็ดแต่ส่งก็ดีแล้ว
สูงมากครับ
เฮ้อ
แล้วก็
อิ้ว
แล้วก็ตัดขาหายไปได้ได้ว่ะตัดจุดแล้วจึงได้หู้ว่ามันเคินหรือมันต่ำแล้วบ้านน่ะตัดโอ้ยตัดขาลายโพดแล้วอ่ะ
พอดี พอดีอยู่กับกับกับเขาใส่พอดีเพราะว่าบ่ได้สูงบ่ได้
อืม
แอลก็ไม่ได้เลิกเหมือนบ่
บ่บ่ได้เลิงแอลก็พอดีอยู่
อืม
ตัวเองถือสุไฟ
โอ้บ่อยากคมบ่ได้เนาะเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวต้มมื้อเช้านี่ได้ซะ
เกี่ยวเจ้าพี่นั้นเอา
มา อืม
เกี่ยวก็ดึงจนหัวซักเลยนะวะ
เอาไปสีก่อนก็ได้คุณนาย
เจ้าเกี่ยวบ่ใช่เขาเกี่ยวบ่หัวบ่หลดบ่เขา
อืมมันก็คือว่าแล้วตัวนี้ไปเกี่ยวตัวนั้นเบื้องนี้คือว่าบ่ขาว
เอาลาย
มาแล้วตีเกี่ยวบ่ค่ะ
เล็กสี
ตัวนี้น้ำน้ำบ่จากอยู่
แม่น้องแก้มบุ๋มก็สิเกี่ยวซอยอยู่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮาก็ยังเป็นมือกล้องก่อนเนาะบ่มีมือกล้อง
หญ้าก็เลยหลายเฮาเอามาหดเอาซื่อๆหดสามสี่มื้อก็หมดสามสี่มื้อก็หมดแล้วก็แต่ว่าเฮามันเอามาหด
เกี่ยวไปเกี่ยวมากกะติเกี่ยวบ่เข้าแล้วว่ะ
อย่าลาย อย่า เปิดเฮ็ดหน้าบ้านกัน
น้าแซงนี่บ่
เฮ็ดหน้าแสงบ่หน้าหน้าปี
อืม ก็ทดสอบลองเบิ่ง
เฮ็ดหน้าบ้าน
น้าแซงปีนี้ก็เออมันก็อันน่ะอยู่เฮาสอแต่ว่าเฮา ในการหว่านของเฮามันมัน บ่ถือกับระเบียบการมันอยู่น้อยหนึ่งเนาะตอนที่ว่าเฮาไถคาดแล้วเฮา หว่านโลดยันหากมันลงบ่เลิกแต่ว่ามันจะผิดสูตรของมันอยู่ว่า พอเฮาหว่านแล้วมันมีน้ำเฮาเอาระบายน้ำบ่ทันมันแห้งบ่ทันมันเน่า
ปิ่นกล้องไปหาบ่าวใต้ย่างมาว่ะเฮ้ยพอน้องบิวมาแล้วว่ะ
มันก็เลย มันก็เป็นแบบ ที่ว่าเฮาสร้างเป็นว่ามันว่า
<laughs>
เอาเขาคาดไถ
ความเป็นแฮง
ให้ขี้ต้มมันนอนซะก่อน
สบายดีพี่น้อง
เดี๋ยวเขาจะหว่านลง พอเขาคอน้ำปุ๊บมันจะเห็นเม็ดขาวแดงๆ
เขาก็จะได้ตั้งกล้องไว้ไปเกี่ยวเขาก่อนพี่น้องเอ้ย
ครูหวานใจเพิ่นสิลงเลย บาดนี้
สบายดีพี่น้องสวัสดีบัสกุลทุกคนด้วยพี่น้องเลย ผมพ่อใกล้แล้วพี่น้องเลย บรรยากาศยามแรง
บ่ทันยามเช้าก็เอายามแลงเนาะ
เขามันเตี้ย
สบายดีเด้อจ้า
ฉันนั่งเกี่ยวไปเลย
ครูหวานใจเพิ่นพี่น้องเอ้ยลงไปเกี่ยวแล้วพุ่น
เขาดอกคำ
ขมุบขโมยเด้อ
อาซิโนสิบเอ็ด
เออพอลังเบี้ยวเกี่ยวเขาไว้ได้
เป็นประเภทพันธุ์เขาเตี้ยอันเขาซิโนสิบเอ็ดครับดอกคำสิบเอ็ดนี่ คันซิโนเจ็ดซิโนเก้าแหละ
น้องนัดบ่าวตายเกี่ยวเขา
สูง
แล้วเกี่ยวเขาไว้ไว้
โอ้บ่าวตายก็เกี่ยวไว้ไว
มันมันกะ บ่บ่ยังมาตองมาแต่งเนาะ ห่างอะไรมันเพลงตาย
ถ้าพระเอกสบายเลยนอนเกี่ยวเด้อ
นั่นบ่ว่า
<laughs> นอนแต่แข้งเกี่ยวบ่
พระเอกสบายเลยนอนเกี่ยว สบายแน่นอน
แค่นี้แต่มันเกี่ยวมัน
ห้อยเกี่ยวม่วนบ่
เขา เขาเขาบอล
แล้วว่าหากะม่วนมื้อนี้บ่จัก
บอ
<laughs> แค่จะนี่มาเกี่ยวน้ำละม่วนมาจักนี่
นี่คือลาบเลยนะก็มันแข็งจะดีเนี่ย อากาศเย็นๆยังมาแรงโว้ย
วันนี้มาเกี่ยวน้ำแลดีใจบ่จัก
แม่น
เกี่ยวม่วน
สนี่กะบ่มาแต่มือเริ่มต้นเนาะสนี่เอ้ย
รถจะว่าบ้าถึงเพชรเพิ่นมันมักจะเข้าซอยเว้ยดีใจเลยพี่น้องเลย
แม่น <coughs> มีแต่ผู้ไวๆบ่ฮอดมื้ออื่นดอกคะแนนนี่
โอ้สามสี่มื้อเลยได้นี่ เริ่มเกี่ยวมันหลายมื้อเติบเลย
เล่มเกี่ยวให้นี่
หายใหญ่เด้หายใหญ่ก็เกี่ยวลาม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 มันเลยช่วงเมื่อวานเมื่อคืนนี่ห้อยเกี่ยวจนมันจะไปไปมาอยู่ป่าเจ้าหัว
อืม
ลิฟต์ตัวมันหนาเลยแค่นี้ต้นเกี่ยวเกี่ยวไปว่าในนั้นหนึ่ง
เพื่อเพื่อสิเคลื่อนโตได้พี่น้องเอ้ย เฮ็ดหยังก็ตอนนี้ กินแล้วไปหลักเอาหมักไข่หมักแง้วเลยได้
<laughs> อืม เพิ่นว่าฮือว่าซานเว้ากับเจ้าหั่นแหละ
เออเขายังเขียนผิด
เออ
เขียนผิดไปทันแล้ว
ทั้งแม่ย่ากะล่ำอยู่ว่าลูกไผ่น้อย ว่าสาวสาวจอยน่ะน้อย แข่งกันน้อยๆหนึ่งว่าสัน
แข่งกันน้อยหนึ่งแข่งกันดี
จับคาวี่โดยซ้ำนี่เนาะ <laughs> น้อยแห้งจ่อยแห้ง
เห็นเห็นห้าน้อยก็หมู่คือจะได้นอนอยู่เพื่อนคักเลย
<coughs>
แต่ว่าเฮาน้อยอันนี้ยาเฮ็ดมัดสิ เออ เจ้าอ้วนบ่ แข่งแม่ยาประจำกันพี่เจ้าน่ะมานั่งทั้งที่มานั่งคุ้มกล้องมาพี่ บ่ตายดีใจอยู่บ่เนาะมาเกี่ยวข้าวซอย
แค่ในซุกบ่ทันอยากขักปานใดพี่น้องเอ้ย
บ่อยากคักข้อยก็ยังว่าอยู่
ดีใจอยู่บ่มาเกี่ยวข้าวซอย
เดี๋ยว นี่ก็ดีใจแล้ว
ดีใจก็ว่าดังๆแน่
มีคนมาเกี่ยวข้าวซอยพระจีพอดีใจ
เฮ้ยคือหวานใจพี่น้องเอ้ย
พอเวลาไปใส่เนาะ
นอกในการ
ว่าเฮ้ยนอกรายการ <laughs> อย่าลูกหัว
ดีใจแล้วเนาะพี่น้อง
<coughs> ขอขอเวลานอกรายการว่าซะ
ดีใจเพราะว่ายะอนาดีใจมันสิแล้วเลยพี่น้องเอ้ย มันหลายคนเกี่ยว
หลายคนซอยกัน
กำลังเริ่มสิสุกพี่น้อง
ดีใจพี่น้องเอ้ยโอ้ย เพิ่นมาก่อนดีใจหลายเลย
ว่ายังถ้าได้สุกดีมันสุกประทันขัดปานใด
อืม
ไปกะเกี่ยวเลย
พอดีซำนี้มันจังบ่บ่กรอบต้นต้นลุ่มมันมันจะกรอบโพด
จังบ่ล่นก่อน
มันจะหล่นหลาย
แม่น
เอิ้นกับบ่มา เอิ้นยังบ่อยากมา
พอดีแล้วสามีผู้ที่ห่าวมักตาลเด้อยาย
บ่ได้ได้ยินแต่อันของเขาได้ยินแต่เสียงหัวแซวๆแหนมบ่จากว่าแหนมชี้แหนมเฮือได้ยินแต่เสียงหัวแล้วตัวเสียงเอ้ยทอดบ่ได้ยินจ้อยครับ
ว่า
บ่ได้มาแต่งมถามตัวเท้าอยู่
เพิ่นบ่ได้ยินซ้ำพี่น้องเอ้ยว่าสนี่เอิ้นน่ะ อย่างนี้แต่เสียงหัวแซวๆว่าซั่น
เอิ้นมาได้ไรเอิ้นมาได้ไร
เอ้ย
เออ
ฮิว
นี่เอิ้นดิฉันมันแต่เก่ามันคือเอิ้นผัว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 ใช่หรอ
ฮ่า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 
เอิ้นว่าผัวผัวผัวใช่หรอก
พอน้องบิวติ
แต่เก่าเขาเคยเห็นเนาะ
มันเจ็บคอหั่นเด้
เอิ้นว่าเฮ้ยว่า เขาก็บูฮู้แล้วเนาะ
เอิ้นไปพังเมื่อน่ะก็เอิ้น
ผู้บ่าวสำน้อยไอ้แท้น่ะ
จักมันยังเฮิม
เฮาก็สิเกี่ยวอยู่เด้อพี่น้องเด้อยังบ่ได้ลงเพราะว่าเกี่ยวบ่คู่กันเนาะ
เออนาจะเอิ้นผู้ใดเออบัว
เอ้ยเอ้ยบ่มีไฟปากไฟติงเลย
บัวเขาก็ดิ
อืม อะไรน้ำบัวเขาได้ยายอุ้ยเอ้ย
ได้ยินแต่เสียงสะเบิดหัวสวด
มันก็งามทำมันแล้วเขา พออยู่นี่พอห่วงตรง
เกี่ยวเกี่ยวมาแล่นก็แล้วอะไรนี่นะ
ปุ๋ยหมากบ่อยากถึงคักปานใด น้ำก็บ่อยากอันพอมัน ก็ยังดีอยู่จำนี้
เร่งมือ
พี่น้องคลิปนี้แม่น้องแก้มบุ๋มกับสิดำลาพาจากแล้วพี่น้องเอ้ย
ต้องต้องสิบห้ามื้อขึ้นหลัง
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่น้องแก้มบุ๋มเนี่ยเด้อป้าลุงเอ้ย
ห้ามื้อสามสิบห้ามื้อ มันมาบ่เทิงผม
ฝากเบิ่งฝากส้มต่อไปเนาะ
ก็แต่ละมื้อปกตินะ
ขอขอบคุณล่วงหน้า เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าสบายดี